สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ o o m กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้ากันได้เลยนะครับมีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามกันด้วยครับติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377ครับกดติดตามช่อง youtube ร ah. ้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับะไคร์กดติดตาม,ต,ต,ามติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับหากพบว่าเก๊ครับยินดีคืนเงินแน่นอนครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้านะครับ แร่งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเรามาชมกันเลยครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องร้านพระ .com กันด้วยนะครับวันนี้ผมมีผ้าผงมาฝากกันนะครับ1องค์นะครับไม่ทราบที่หรือข้อมูลนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อที่ร้านพระ .com ได้เลยนะครับหรือสามารถคอมเมนต์กันมาเลยนะครับ065ครับ647ครับ1377นะครับโอเคนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับผมวันนี้ช่องร้านพระ .com นะครับก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ